สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของลอยกระทงนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปเรียนรู้ประเพณีและความเป็นมาของวันลอยกระทงกันก่อนนะคะ
ย้อนกลับไปในอดีตสมัยสุโขทัยแห่งราชวงศ์พระร่วง นางนพมาศมีรูปลักษณ์และคุณสมบัติที่งดงาม เพราะได้รับการอบรมมาจากบิดามารดา อีกทั้งยังมีความรู้ทางอักษร พระพุทธศาสนา การช่างของสตรี รวมไปถึงการขับร้องเสียงดนตรี ด้วยความเพียบพร้อมทุกด้าน ทำให้นางได้เข้ารับราชการในสมัยพระยาลิไท หลังจากเข้ารับราชการ นางนพมาศก็ได้ขึ้นมาเป็นสนมเอก และเปลี่ยนชื่อเป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 12 ชาวเมืองก็จัดให้มีประเพณีต่างๆ รวมถึงการทำพระราชพิธีจองเปรียง ลอยพระประทีปด้วย บรรดาพระสนมกำนัลต่างๆ ก็พากันประกวดประชัน จัดแต่งโคมลอยและโคมแขวน ตกแต่งกระทงให้เป็นรูปต่างๆ เพื่อให้พระร่วงเจ้าทรงทอดพระเนตร ฝ่ายท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศได้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกกระมุด บานกลีบรับแสงจันทร์ประมาณใหญ่เท่ากับกระแทะ ประดับด้วยดอกไม้ สอดสลับสีเป็นลวดลายน่าชมยิ่งนัก แล้วนำเอาผลพฤกษชาติมาประดิษฐ์เป็นรูปนกยูงและนกต่างๆ ให้จับและจิกเกสรบุปผาชาติงดงามยิ่ง การดังกล่าวทำให้พระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนัก ทำให้การทำกระทงและประเพณีนี้ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
เมื่อเรารู้จักประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงแล้วนะคะ เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ทำกระทง และวิธีการทำกระทงกันเลยค่ะ อุปกรณ์การทำกระทง 1. ใบตอง 2. ต้นกล้วย 3. ผ้าเช็ดใบตอง 4. กรรไกร 5. ตะปู และ 6. ธูปเทียนนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการทำกระทงนั่นก็คือ 1. ให้ตัดใบตองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วพับมาด้านใน 2. พับอีกด้านเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ 3. ทำเพิ่มให้ครบทั้ง 3 กลีบแล้วมาวางซ้อนกัน 4. นำไปติดรอบๆต้นกล้วยที่ตัดเป็นแว่นนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามดังรูปค่ะ เด็กๆลองฝึกทำที่บ้านแล้วถ่ายรูปกระทงสวยๆมาฝากคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆฝึกร้องเพลงลอยกระทงตามคลิปวิดีโอ จากนั้นจดบันทึกคำศัพท์เกี่ยวกับวันลอยกระทงลงในสมุดของตนเองนะคะ เพลงลอยกระทง
November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better day.
River. Banana truck. Banana leaf. Flower. Candle. Joss stick. กระทง Lantern. Moon. Firework.
November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better day. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better
เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปกระทงอันสวยงามของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครู และเขียนงานที่คุณครูมอบหมาย ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ครูกุ๋ยขอตัวไปลอยกระทงก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ